บ้านเหมือนเคยสำหรับ
ไอดิน
น้องของขวัญแต่
สูตรเข้มข้นเจ็ดซองสีน้ำเงิน
ตอนนั้นเราเป็นคนจนใช่ไหมคะตอนนี้เราจะเป็นคนรวย
ไม่ต้องแช่ไม่ต้องขยี้
โอ้ยคนรวยใช่ไหมคนรวย เปลี่ยนผมไหมอ่ะต้องเปลี่ยนผมไหมเปลี่ยนชุดไหม
ทีเนี้ยแปลว่าคอเนี่ยยื่นไปข้างหน้า
โอเคไปสร้างบ้านบ้านไหนดี
แล้วสิ่งสำคัญพอคอยื่นปุ๊บพุงจะไปด้วยค่ะ
บ้าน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 ไม่เหมาะไม่เหมาะไม่เอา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 ไม่โอ้ บ้านฟรีที่ทะเลเออไม่ใช่ จ้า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 เอาไหนดีวะ นี่ละกัน โอ้ก็ ชื่อได้ อยู่นะ ไปเปลี่ยนชุดดีกว่า ชุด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  คราวนี้เราจะปล้นปล้นบ้านใครกันดีนะคะนี่ปล้นบ้านใครกันดีปล้นบ้านใครกันดีปล้นใครกันดีปล้นบ้านใครกันดีตอนนี้เราจะเปลี่ยนชุดเป็นชุด สีดำอ่ะเดี๋ยวมองไม่เห็นนะคะเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ย โอเค สีขาวหรือสีดำเอาขาวเลยดำดิเอาดำแล้วกันโอเค เอาทั้งหมดออกไปออกไปออกไป แล้วก็เปลี่ยนชุดเปลี่ยนชุดชุดชุด ชุด นี่ก็ชุดชุด โอเค ได้อยู่แฮะ งั้นเราก็จะไปปล้นกันแค่สิงคโปร์เลย <laughs> มาป้อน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 เอาบ้านเพื่อสร้างบ้านเพื่ออะไรเนี่ย ไม่ใช่ โอเคบ้านไหนดีนะบ้านไหนดีนะ มีอะไรให้ปล้นไหม บ้านนี้น่าจะไม่มี วิ่งก่อนวิ่งก่อนเออซ่อนตัวไม่ทันเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ๊ยออกจากบ้านเขาออกจากบ้านนะโอ เค
ไอจี๊บ
โอ้ สวัสดีพี่สวัสดีโอเคไปแล้ว จ้าแต่นานแต่จ้า
ไม่ใช่โง่เดินไปให้ลวดหนามเกี่ยวเสื้อน่ะ
เราจะแดงนี่เกิดแค่ เอ้ยตามทำไมอ่ะตามมาไหม อ้า หยุดตามเรา
เมื่อเพื่อนนัดกินข้าวแต่งตัวชิล
สักที ไม่บ้านนี้ไม่ไหวไม่บ้านนี้ไม่ไหว ไปตั้งเล็กกว่านี้ เล็กตัวเล็ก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  นี่ บ้านพี่ป่ะบ้านพี่นะโอเค อะไรพี่ก่อนเลยค่ะพี่ค่ะ โอ้ยตัวแล้วค่ะ นี่นี่ฮะตัวแล้วค่ะ โอ้ยบ้านค่ายบ้านมันไข่ไปได้เลย วิ่งก่อนวิ่งก่อนวิ่งก่อน โอ้ยบนเคยไม่ได้เลยบ้านหลังนี้ มีบ้านอื่นมะ อืม โอ้โหเจ้าของว่าทำไมเนี่ย โอเคไม่เป็นไรนะคะทุกคนเรามีวิธีแก้ ผู้ชายแล้วก็มอง แล้วตัวนี้เรามองยาก ว้าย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  เอ้ยเราเราต้องเราต้องรอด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  โอ้ยเกือบเกือบ โอเค โอเค ยังไงโอเค ได้เงินมาแล้วค่ะพี่น้องสักหลาย ลาลาลารวยค่ะพี่น้องรวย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  รวยครับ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  รวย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  ถ้าว่าค่ะขอโทษด้วยนะครับ <laughs> ต่อไปก็บ้านไหนนะ ไม่รู้ดิวิ่งและวิ่งและวิ่งและ โอเคเราจะให้พวกมันเออเราจะให้พวกเขา โอเคง่ายหมดแล้ว ฮ่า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  สมน้ำหนา ฮ่าฮ่าสมน้ำหนา สมน้ำหนา สมน้ำหนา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  เราก็จะไปไปเราจะไม่ไปไหนทั้งนั้นอะเราจะ บ้านไหนอะเอาบ้านไหนอะบ้านเราไหมไม่เอาไม่เอาเราจะไม่เอาบ้านเราค่ะ อ่าเราไปกันไม่อยากมีบ้าน แล้วก็เจอได้หนึ่งรอบเลยค่ะวิ่งว้าววิ่งว้าววิ่ง เอาบ้านไหนต่อ มันมีบ้านจะอยู่แล้วเลยเหรอ โอเคบ้านนี้กัน ไม่ค่อยมีที่ซ่อนนะโอเค ของของ ของ แยกกัน โอเค มันก็ได้นะ
มากันสี่คนสั่งอย่างเดียวไม่มีปัญญาก็ไม่ต้องแดกทีหลังอ่ะ ไม่รู้จะกินข้าวไปเดี๋ยวไปหยิบเองดิเอานี่จิ้มออกมาเนี่ย ช้อนรอช้อนอยู่ มากันสี่คนสั่งอย่างเดียวไม่มีปัญญาก็ไม่ต้องแดกทีหลังอ่ะ
เฮ้ ย
ไม่รู้ ช้อนรอช้อนดิ
รีวิวนาฬิกาปลุกแบบถึงเตียง แบบถึงที่ นาฬิกาปลุกตัวนี้ไม่ต้องใส่ถ่านหรือชาร์จแบตนะ
โอ้ ทำไมไม่เลยวะ safe zone safe safe หายลง safe หายอ๋ออยู่ข้างบนข้างบนมั้ง ข้างบนแล้วมั้งไม่แน่ใจ safe safe ใครก็ได้ช่วยบอกที safe บ้านนี้อยู่ตรงไหนอ่ะ โอ้ยังไงเจอแล้วโอ้ safe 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 เรียบร้อยครับผมไม่รู้ด้วยนะครับไป
มีอะไรนะครับ ไส้กรอกอะไรนะครับ
วันนี้ดูสิดูจะเออจอ
เราอยากกินต้องทำได้ไง
ไม่เหมือนกัน ได้เงินมาแล้วได้เงินมาแล้ว
ฉันจะทำให้เธอภูมิใจ รัก อะไรอะ อะไรอะ
รักใคร
อะไร
รัก
คืออะไรอะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ อ้าวว่าตัวเองโดนปล้น เราเป็นคนใจดีได้ดีโอเคเอาเงินไปแล้วไม่เอา น้องเราก็มีเงินเนี้ย เอาไปพี่เงินตัวเองเอาไปไม่เอาแล้วโอเคฉันเอาละ
คนรักเป็นร้อยคนเกลียดเป็นล้านคนรำคาญเป็นพัน แต่ไม่สำคัญ เป็นปัญหาของมัน ไม่ใช่ปัญหาของเรา
มานี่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 โอเค อ่ามานี่ วันนี้ บ้านนี้โดเซฟฉันจำได้อยู่ บ้านนี้มีตัวเซฟไปนะ ถ้ามีก็ขอหน่อยเถอะ one two three
อยู่
โอเคตู้เซฟน่าจะอยู่ข้างบนนะ อยู่โอ้โห เจ้าของ เจ้าของ เจ้าของมาถึงบ้านไม่ดิ นี่เปล่า ไม่มี ตู้เซฟบ้านหลังนี้จำไม่ได้แล้วว้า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 รีบหนีก่อนนะครับ หนีหนีหนีด่วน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 ตาตาโดนแบนโดนแบนเดี๋ยวโดนแบนเดี๋ยวโดนแบนเดี๋ยวโดนแบน เดี๋ยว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  โอ๊ยตัวตัวขึ้นตัวขึ้นตัวก่อน พี่เล่นเกมอยู่พี่โหลดอยู่อ้าวสงสารนี่คือน้องหนูว้าย เออน้องหนูมาเล่นด้วยนะคะอ่ะน้องแนะนำผู้คนหน่อยสิน้องมาเร็วแนะนำตัวเร็ว ถอดหัวลิงด้วยเอาไปถอดเลย พี่เล่นเกมอยู่อ่ะพี่ซ่อนตัวอยู่อ่ะเล่นนำหน่อยดิใครใครฮะใครใคร
อืม
หืมบอกดิ
ก็น้ำพี่ไง
ฮะ
ก็น้ำพี่
เอาบอกชื่อคนหน่อยดิพี่ลง YouTube อยู่เนี่ย
หืม
เร็วๆน้องเร็ว บอกเร็ว เอ้ยบอกหน่อยเออพี่ไม่รู้จักน้องแล้ว พี่ปล้นของเลยเนี่ย
น้องจะมาหลอกพี่
โอ้ยใส่หัวลิงพี่ไม่กลัวหรอกนะ
เอาแล้วเมื่อวานทำไม
เมื่อวานไม่ได้กลัว พี่ไม่ได้กลัวพี่ไม่ได้กลัวพี่ไม่ได้กลัว
กลัว กลัว
ไม่ได้กลัว
กลัว
โอ้ยบ้านนี้ก็ไม่ได้สำเร็จแล้วค่ะยังไม่ปล้นเลยเพราะน้องมากวนเนี่ยค่ะ โอ้ยหยุดเลยพี่ไม่ชอบหยุดเลย อย่ามาเล่นพี่เล่นเกมอยู่
โอเค
ถ้าน้องจะเล่นน้องก็เล่นกับพี่สิไม่เล่นแบบนี้ได้ไงแล้ว แท็กซี่แท็กซี่ขอแท็กซี่เลยครับโอ้อย่า
อาแก้วทักอาแก้ว
นะ อ๋อเป็นบ้านคุณคุณเออบ้านคุณหรือเปล่าครับอ๋อบ้านคุณจริงด้วยฮัลโหลมันนี่อีสคุณเห็นผมไหมอ่ะคุณไม่เห็น What the hell มีบ้านอื่นไหมครับผมต้องการบ้านผมต้องการปล้นผมต้องการปล้นของครับ น้องจะไปปล้นบ้านไหนดี
อืมมีกี่บ้าน
อืมพี่ดูแบบ อืมบ้านหนึ่งบ้านสองบ้านสามบ้านสี่บ้านห้า
บ้านนี้บ้านหนึ่ง
เนี่ยบ้านหนึ่งบ้านหก พี่ปล้นบ้านนี้นะมาดูก่อนไหม เออบ้านที่เดิมไม่มีอะไรทำบ้านที่เดิมเลย บ้านเดิมไม่มีใช่ไหมบ้านที่เดิม
พี่อันจะทำไมอันนั้นหน้ากากอะ
ทำไมอ่ะ
ทำไมอันหน้ากากอะ
โอ้ โอ
ทำรูปเสือเลย้
อ่าเงิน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 
ทำรูปเสือเลย
โอ้ อ๋ออ๋อพี่เขาไม่อันนั้นเหรอ อืมปล้นอยู่ดีอะไป ให้ลิงเข้าไปตรงนี้ อ๋อน่าจะไปเข้าของบ้าน
นี่ลองเอามือไปแหย่ปากลิงสิ
หยุดเลยพี่ไปเล่นด้วยแล้ว พี่ทำ ยูทูบ อยู่หนูจะมากวนใหม่เนี้ยอ่ะงั้นขอฝากแค่นี้ก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ หยุดเลย